สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับผมนะครับ กับช่องวิสาหกิจเกษตรผสมผสานบ้านบะหัวเมยนะครับ วันนี้ก็ได้งัวมาใหม่นะครับ เตรียมเข้าขุนนะครับ เอามาเก็บไว้ คอกว่างพอดีครับ คอกหนึ่ง เก็บงัวเข้าขุนคอกหนึ่งนะครับ มาเบิ่งครับ ร้อยหมื่นกว่าๆครับ ร้อยหมื่นกว่าๆ พามาเบิ่งครับ หมื่นปลายๆนะครับ ลักษณะโครงก็ได้อยู่นะครับ หาเก็บครับ หาเก็บตามพ่อค้านะครับ เพิ่นมา เพิ่นก็ติดต่อมาให้ไปเบิ่งนะครับ บักนี้นะครับ โครงใหญ่กว่าหมู่ 10 ปลายตัวนี้ครับ 10 ปลาย ราคาเกือบ 20 นะครับ เกือบ 20,000 ไปเล่น หายากครับงัวช่วงนี้ ปานทองคำพุ้นล่ะ ครับ นี่ก็ 10 ปลายนะครับ ซื้อตัวเท่าใดบุเพิ่นซื้อมา ท่านผู้ดูแลเพิ่นก็อยู่ ว่าสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ได้เบิ่งนะครับ ได้สามตัวแล้ว คอกที่สี่ได้สามตัวนะครับ เอ้า ฮู้แท้เนาะ โอ้ คือสิกินเก่งเนาะ มาจ่อยๆนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับ กินเฟืองถ่าครับ เฟืองแห้งถ่า รอขุนนะครับ ถ่าหมู่ก่อน หมู่ก็เหลืออีกเจ็ดแปดตัวแล้ว 10 กว่า 10 กว่า 14 15 ตัวแล้ว พอคอกหนึ่งครับ หาอยู่ กำลังหาเขาครับ โควิดก็หากัดเซาแหน่จักหน่อย เริ่มซาแล้วล่ะ สกลนครก็บ่มีผู้ติดเชื้อนะครับ มีรายเดียวนะครับ รายเดียวก็เพิ่นก็ดีแล้ว กลับไปอยู่บ้านแล้ว ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ อันนี้ก็สิได้เริ่มหางัวเข้ามาขุนนะครับ นี่ใส่นี่ก็ได้สามตัวแล้วนะครับ หาอีก 10 กว่านะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มออกล่าแล้วช่วงนี้ หางัวเข้าขุน กำลังร่อนวีซ่าครับ ติดโควิดมา 2 เดือนแล้ว ผู้ใดอยากรับชมข่าวสารก็ฝากติดต่อนะครับ สอบถามได้ ผู้ใดสงสัยหยังก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ผู้ใดอยากจำหน่ายวัวนะครับ รอยนี้ก็ติดต่อได้ คอมเมนต์ได้นะครับ ในจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวสิทำการไปจัดซื้อจัดหาให้ ผู้ใดอยากขายก็นะครับ ผู้ใดสงสัยหยังก็คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม